بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เราก็ยัง พูดถึงเรื่อง กะลามอยู่ในวิชาอุซูลฟิก นะกะลามนี้แบ่งออกเป็นสองประเภทเรื่องกะลามฮะกีกีกับกะลามอะไรมาจาซี นะมาจาสเขาก็แบ่งออกไปแล้วเป็นมายาต อักลี อิสมาแบ่งมายาตเป็นมายาตอิสติอาเราะห์กับ มายาตมุรซันแล้วก็มายาตอักลี นะ เราก็พูดมาแล้วสองอย่างก็คือมายาตอักลี อักลีมายาตเปรียบเทียบในนั้นสติปัญญาหมายถึงว่าเราวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะ อย่างเช่นอะไรอัมบะตัตอัลมะตะรุนะ อัลอุสบะ นะ อะไรนะ ฝนเนี่ยมัน ทำให้อะไรหญ้านั้นงอกขึ้นมานะดังนั้นเขาเรียกว่าอะไรอิสนาดคำว่า อะไรคำว่า อะไรอิมบาตเนี่ยนะไปยังมาตัดก็คือไปยังฝนเนี่ยมายาตคือยืมคำมาใช้ จริงๆแล้วคืออัลลอฮ์เป็นผู้ให้อะไร ให้งอก นะน้ำเป็นเพียงสบับนั่นเรียกว่าอะไร ใช้เรียกว่าอะไร พูดถึง อะไรสบับเอามุซับบับอะไรต่างๆเหล่านี้นะต่อมาวันนี้เราก็มาพูดถึงมินมายาตมุรซัน แต่มายาตมุรซันก็คือตะยาวะซุก็คืออะไร บิซยาดะวะตะยาวะซุ บิลฮัซฟีนะก็คือการ อะไรตะยาวุซหมายว่าอะไรการเกินเลยนะการเพิ่มด้วยการเพิ่มหรือการอะไรถอดออก นะ เช่นกับคำว่าอะไรมัสวะมัสซาลูพวกเขาเหล่านั้นได้ยกตัวอย่าง ลินมาจาซนะ กับมาจาซนี่ก็คืออัซยาดะ มาจาซก็คือยืมคำมาใช้ในการเพิ่มมีกอลีตาลาที่ว่า ไลซะกะมิสลีชัยอุนนะ ไลซะ นะความจริงแล้วมันก็คือไลซะมิสลี ไลซะชัยอุนนะ ก็คือไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทีนี้ไปเพิ่มอะไรเพิ่มกะ แล้วก็มิสลีมาสองคำนะอันนี้เรื่องมายายืมคำมาลิตากีดนั่นแหละ นะฟะกอลูอินนันกาบซิยาดะนั้นแท้จริงกาบนะซิยาดะตุนเพิ่มมาลิตากีดเพื่อเป็นการเน้น อะไรนัฟยุลมิสลีนะปฏิเสธการเหมือนอันอิลลาฮิตะอาลานี่เรียกว่ามายาซมุรซันเพิ่ม มายาซมุรซันก็คือเพิ่มหรือตัด ทำออกนะ มายาตอักลีก็คืออะไร อะไรพาดพิงสิ่งอื่น นะ หมายถึงว่าอะไรพาดพิง สบับ ไปยัง หมายถึงอ้างถึงสบับ แต่จริงๆแล้ว ตัวหลักของมันก็คือมุซับบับตัวเป็นตัวแต่พูดถึงซะบับ นะแต่จริงๆแล้วก็คืออะไรตัวมุซับบับ มะญา มิซาลุมะญาฮัดฟีก็คือกอลูตาลาที่วัสอัลิลกอริยะตะ นะพวกเจ้าทั้งหลายจงถามอัลกอริยะหมู่บ้านนั้นไอ้วัสอัลอัลลัลกอริยะตีจงถาม ชาวหมู่บ้านนั้นเพราะว่าอะไรฟะฮุซิฟัตอะฮลุ ฟะฮุซิฟัตอะไร อะฮลานะ มะญาซันดังนั้นเขาจึงได้ตัดไอ้คำว่าอะฮลาหรืออะฮลุเนี่ยนะออกไป นะมะญาซันเพื่อเป็นการขอยืมคำมาใช้ นะ เพราะจริงๆแล้วไอ้อะไรนะ ไอ้กอริยะมันพูดไม่ได้นะอันนี้ภาษาไทยก็ใช้ลองไปถามบ้านนั้นดูสิอะไรอย่างนี้นะวะลินมะญาซีและเกี่ยวกับเรื่องมะญานี่อันวาอุนกะซีรอมีหลายมากมายมัซกูรุนฟีอัลมิลบยาน ซึ่งที่ถูกกล่าวไว้ในวิชาอิลมุบยานนะซึ่ง ถ้าหากว่าเราเรียนบยานวิชาบยานแล้ว ก็จะเข้าใจในเรื่องนี้ ในความสรุปแล้วก็คือว่าเราจะเข้าใจ ในเรื่องของภาษาอาหรับ นะโดยเฉพาะยิ่งก็คืออัลกุรอานและหะดีษก็คือจะต้อง รู้ ถึง นะคำนั้นเขาใช้เนี่ยใช้ฮะกีก็หรือเขาใช้มะญาต ใช่ไหมล่ะบางทีเขาใช้ฮะกีก็เราไปเอามะญาตบางทีเขาใช้มะญาตไปใช้เราไปเอามาฮะกีก็มาใช้ นะอย่างเช่นอันนา อะไรนะเช่นอะไร เรียก ในอายะอัลกุรอานบอกว่าไง ยิบรีนมาบอกกับมัรยัมว่าฉันจะมาบอกให้กับลูกกับเธอ มัรยัมบอกว่าอันนายกูนุลีกุลามุนนะฉันจะเป็นมีเด็กได้อย่างไรล่ะวะลัมยัมซัสนีบะสัต ไม่มีใครคนหนึ่งคนใดเลยมาอะไรสัมผัสกับฉันไอ้นี่สัมผัสมีลูกไม่ได้อันนี้ก็คือ ยืมคำว่ายัมซัดมิมานาจิมะยามะมานะ แล้วเช่นเดียวกันอย่างที่เคยยกมาแล้วก็คือองไซละ นะน้ำผึ้งน้อยๆเนี่ยนะนั่นก็เหมือนกัน บิมานาจิมะเหมือนกันนะเขายืมคำมาใช้ นะตอนนี้ถ้าเราไม่รู้ ก็ปัญหามันก็เกิดขึ้น อย่างเช่นเดียวกันอย่างใน อายะอัลกุรอานที่บอกว่าอะไรกูลูวัชรบูฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยติลอัสวะดิมินัลฟัจ จงกินจงดื่มเรื่อยมานะ จนทั้งเห็นด้ายดำเป็นด้ายดำด้ายขาวเป็นด้ายขาวบรรดาซอฮาบะห์เอามะนาฮะกีก็คือเอาด้ายมาผูกไว้ที่แขน ที่ขาบ้างตั้งไว้ใต้เบาะบ้างใต้หมอนบ้างนะกินไปกินไปแล้วมาดูเห็นยัง ยังไม่เห็นยังไม่เห็นกินต่อ นะสุดท้าย อัลกุรอานก็ลงมามินันฟัจมันถึงมายัดก็คือเขายืมคำว่าเห็นด้ายดำด้ายขาวมานั้นหมายถึงการแสงอรุณขึ้น นะอันนั้นเราก็ต้องเข้าใจแหละ وإنما ذكر طرف من الحقيقة والمجاز และแท้ที่จริงที่ได้ถูกกล่าวมามุมหนึ่งหรือริมหนึ่งนะจากฮะกีกอและมายานั้นฟีอุซูลฟิกในวิชาอุซูลฟิกนั้นเรียนนาดาลาละติลลัฟซีเพราะว่าอะไรการบ่งชี้ของคำคำนั้นอิมมาฮะกีกอตุนอิมมาวะอิมมามาจาซุนนะคำคำนั้นเนี่ย บางทีมันก็จะชี้ถึงฮะกีกอหรือบางทีก็ ชี้ถึงมะนามายาสตอนนี้เมื่อเราไม่รู้ฮะกีกอไม่รู้มายาสปัญหาก็เกิดขึ้นนั่นแหละนะ เขาว่าอย่างก็ไปแปลอย่างหนึ่ง นะฟะตัดอยู่ดังนั้นฟะตัดยาดังนั้นจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง อิลามาริฟะตุกุลมินฮุมาในการที่จะต้องเข้าใจรู้จัก ทั้งหมดนะจากมายาตและฮะกีกอวะฮุกมู อิลามาริฟะติกุลลิม มินฮุมานะวะฮุกมิฮีและฮุกมของมัน นะฮุกมของ อะไร ฮีกับหาใครกุลลินเนี่ยนะ วัลลอฮุซุบฮาวัลลอฮุอาลัมเขาก็จบแค่นั้น ตัมบีนะข้อควรจำก็คือตังกซิมุนกะลามุอิลาฮะกีกตินวะมะญาซิน กะลามนั้นแบ่งออกไปยังฮะกีกอและมะญาตวะฮุวัลมัชฮูรนั่นคือทัศนะที่แพร่หลายอินดาอักซารินมุตะอัคคิรีนในนักวิชาการส่วนใหญ่ของรุ่นหลังนี้ฟิลกุรอานีวะกอยริฮีในอัลกุรอานและไม่ใช่ในกุรอานคือในหะดีษหรือในภาษาอาหรับต่างๆเหล่านี้ก็มีเยอะ วะกอละบะดุอะฮลิลอิลมีนะดังนั้นก็มีนักวิชาการบางคน นะเขาใช้คำว่าบะนะ ลามายาซฟิลกุรอานนะไม่ในกุรอานนั้นไม่มีมายาซ นะ วะกอละอาคารูนอีกคนหนึ่งอีกพวกหนึ่งกล่าวว่าลามายาซฟิลกุรอานวะลาฟีกอยริฮีไม่มีทั้งในอัลกุรอานและไม่มีนอกเหนือจากอัลกุรอานหมายถึง ในภาษาอาหรับในหะดีษเนี่ยไม่มีมายาตมีมนาฮะกีก็ทั้งหมด นะ อันนี้ก็มี เชคสมัยเรียนเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปเถียงกับไอ้คนที่บอกว่าไม่มีมายาตเนี่ย นะ <coughs> เผอิญเช็คที่เขาไปเถียงด้วยนะมันคืออะไรตาบอดด้วย นะ เขาก็บอกว่าไอ้นั่นเขาบอกไม่มีมายาสมาในอัลกุรอานบอกว่าใครก็แล้วแต่บนดุนยานี้ ตาบอด นะเมื่อเกิดไปบนในอาคิเราะห์ก็แกก็ตาบอดด้วยแต่งั้นแกก็บอดไม่มีโอกาสได้เห็นในวันอะไร ในวันอาคิเราะห์นู่นนะไอ้เช็คก็เล่าว่าเราร้องนะ อันนั้นมายาตหมายถึงว่าตาบอดนั่นหมายถึงว่าหลงทาง นะ ในกุรอาน หมายถึงว่าหลงทางหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในแนวทางไปวันกิยามะห์ก็จะอยู่เป็นผู้ที่อยู่ในส่วนที่หลงทางเช่นเดียวกัน วะบิฮีอันนี้จำไว้นะ ในเรื่องนี้นะเรื่องที่ว่าในอัลกุรอานนั้นไม่มีมะญาซ แล้วก็ในภาษาอาหรับอื่นไม่มีมะญาซเนี่ยนะก็คือกอละอบูอิสฮาก อัลอัสฟิรอยอัลอัสฟิรอยีนีอัลอัสฟิรอยีนี นะ ซึ่งคนคนนี้ก็เกิดในปีที่เท่าไหร่600นะ661นะ เป็น ไม่ใช่พวกซาลาฟีละนะเพราะอยู่ในหมวดของ661นะหลังจากนั้นนะวะมินัลมุตะอัคิรเดี๋ยว นั่นแหละนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งวะมินัลมุตะอัคิรีนนะตะกี้บอกบะดูอาลินอิลมีนะนั่นก็คือหนึ่ง ส่วนหนึ่งจากนักวิชาการที่บอกว่าในอัลกุรอานไม่มีมายาซ นั่นก็คืออบูอิสฮาก ส่วนมุตะอัคิรีนที่กล่าวเห็นพ้องในเรื่องนี้ก็คืออะไรมุฮัมมัดอามีนอัชชังกีตี นะ ท่านผู้นี้ก็คือเป็นบุคคลซึ่งที่ เป็นอามีนหรือเป็น ผู้ ดูแลกิจการนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอัลอิสลามียะห์ที่มะดีนะห์อามินอัชชังกีตี นะพวกคนชังกีตีแต่มาอยู่คนดำนะ ซึ่งคนนี้ก็ลูกเขานะก็เคยมาที่มัจลิส ที่มาอะไรมา ตรวจโรงเรียนมัจลิสแล้วก็ให้อนุมัติ อะไรนะมุอาดะละห์นะเนี่ย นะ ตระกูลของเขาเนี่ยมา คนชังกีตี้เนี่ยคนเรียกว่าอะไรสมัยอาจารย์นายาแกเล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็มีเพื่อนเยอะไอ้พวกชังกีตี้ พอท่องหนังสือแกท่องหมด นะท่องทั้งเล่มเลยจำหมดเลยแต่เวลาสอบไม่ได้ เพราะแกท่องอย่างเดียวแล้วก็ไม่คิดที่จะอะไร ตอบ นะคือตอบว่าเขาถามมาอย่างนี้นะจะตอบยังไงอันเนี้ยนะไม่คิดคือท่องจำมาอย่างเดียวพอสอบแล้วเขียนเต็มไปหมด แต่แล้วไอ้คนตรวจเขาก็ดูแล้วไอ้คนนี้มันไม่เข้าใจเรื่องเนาะเขียนอะไรตาอะไรเต็มไปหมดนะในนั้นก็เลยไม่ให้ผ่าน เขาก็บอกว่าอะไร บรรดาเพื่อนๆก็เลยต้องอะไรไปขอร้อง นะอะไรผู้มุดีรนะผู้รับผิดชอบว่าให้ช่วย ให้ผ่านเถอะพวกนี้เขาจำแต่ว่าเรื่องวิธีการตอบเขาไม่มีนั่นแหละนะก็มีงั้น วะกัดบัยนะชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์และได้ แจ้งได้อธิบายเรื่องนี้ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ อิบนุตัยมียะห์นี่แหละคือเป็นหัวหน้าคณะใหม่เลยนะจำไว้ ถ้าขึ้นต้นด้วยชัยคุลอิสลามหมายความว่าคนคนนั้นคนที่เอามาอ้างคำว่าชัยคุลอิสลามนี่อันนี้กลุ่มเรียกว่ากลุ่มวะฮบีกลุ่มคณะใหม่ นะแต่ถ้าหากว่ากลุ่มพวกเรากลุ่มชาฟีเราเรียกว่ากลุ่มคณะเก่านี่เขาจะขึ้นต้นด้วยอะไรอิบนุตัยมียะห์ชัยคุลอิสลามนี่เขาไม่เอามาให้นั้นถ้าเราไปเจอหนังสือ ที่ไหนหรือใครอ้างถึงว่าถ้าขึ้นว่าชัยคุลอิสลามนั้นให้มองได้ทันทีว่าเป็น พวกถ้าเราพูดภาษาไทยกันง่ายๆก็คือพวกคณะใหม่นะพวกวะฮบี วะติลมีซุฮูและลูกศิษย์ของเขาอิบนุกอยยิมนะ ก็คือต้นเราเรียกว่าต้นคณะใหม่เลยเนี่ยนะก็มาจากอิบนุตัยมียะห์ซึ่งอิบนุตัยมียะห์นี่ก็คือเป็นคนสังกัดมัซฮับชาอะห์มัดอิบนุฮัมบัล เพราะอะห์มัดอิบนุฮัมบัลเนี่ยเขา อะไรนะแนวทางของเขาก็คือซื้อหะดีษ เป็นหลักส่วนใหญ่นะ จะไม่เอาเราะแต่เขาก็ไม่ใช่อยู่ในข่ายมุตชัดดิด ใช่ไหมแต่มาถึงอิบนุตัยมียะห์นี่เลยเรียกว่าเป็นคนที่หัวรุนแรง นะแล้วก็รับช่วงกันมาถึงอิบนุตัยมียะห์อิบนุฮัซบิน อัลยูรีแล้วก็อะไรหายไปพักหนึ่งแล้วก็มีมาต่ออีกก็คืออับดุลวะฮาบนั่นแหละ อันนะฮูอิสตลาฮาดิซันเขาบอกว่าไอ้มะญาซเนี่ยเป็นอิสติลาห์ที่เกิดขึ้นมาใหม่บ้านยังคือดอย แล้วก็กุรูนิสาริสอันมุฟัดดะละหลังจากที่หมดศตวรรษ ที่3อันประเสริฐหมายถึงว่า อะไรนะ <coughs> คำนิยามหรืออิสติลาห์ที่ว่ามันมีมายาตมีฮะกีกอมีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือเริ่มใช้เนี่ยนะ หลังจาก ศตวรรษที่3แล้ว <coughs> หมายความว่า ในวิชาหรือในอัลกุรอานนะหะดีษนั้นมันมีอยู่แล้วนะ มีมาก่อนแล้วในภาษาอาหรับมีมาก่อนแล้วแต่ว่าการที่มีนักวิชาการได้ไปคัดและก็แยกออกมาเป็นวิชาต่างหากให้เรามาศึกษาเนี่ยนะ มันเริ่มหลังจากศตวรรษที่3ไปแล้วตามคำกล่าวของอิบนุตัยมียะห์ นะ เพราะว่า วิชาทั้งหมดเนี่ยนะสมัยนบีไม่มี นะวิชาฟิกวิชาตัฟซีร วิชาหะดีษวิชามุสตะละหะดีษวิชานะฮูสรงสรบอะไรทั้งนั้นไม่มีนั่นแหละนบีไม่ได้สอนอะไรนั่นแหละ นะ เข้าใจไหมล่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาสิ บรรดาอุลามะนะเขาก็พยายามนะคัดออกมาให้เป็นวิชา ฟิกวิชานะฮูวิชาชรบเพราะถ้าหากว่ามัน ไม่มีหลักเกณฑ์แล้วนะมันก็จะเปะปะเปะปะ โดยเฉพาะยิ่งในขณะที่คนที่ไร้ห่างไกลจากภาษาอาหรับ นะมีภาษาอื่นมาปนด้วยนะเมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็พยายามจะรวบรวม นะคำพูดของภาษาอาหรับแล้วก็วิเคราะห์ออกมานั้นก็จึงมาเป็น วิชาการต่างๆเหล่านั้นถ้าเราจะพูดว่าเป็นเรื่องบิดอะห์มันก็บิดอะห์นั่นแหละแต่เขาบอกว่าได้นบีไม่ทำแล้วบิดอะห์แต่อย่างนั้นสอน วิชาอะไรก็บิดอะห์ทั้งหมดแหละ นะจะต้องสอนก็คือนั่งสอนกุรอานนั่งสอนหะดีษกันโดยปอกเปล่านะเปิดกุรอานสอนก็ไม่ได้เพราะนบีไม่ได้สอน ด้วยการเปิดกุรอานสอน วะนัสรฮูและได้ให้การสนับสนุน อิบนุตัยมียะห์เนี่ยนะบิอะดิลละห์กอวียะห์สารที่อะไรแข็งแกร่งกะซีเราะห์มากมายตะบัยยุนุลิมันอัตลาอะลัยฮาอันนะฮาซันกอลวัสสวาบ เป็นที่ชัดแจ้งแล้วว่าทัศนะที่ถูกต้องนั่นก็คือทัศนะที่ว่าอะไร มี มายาสในกุรอานนะมี นะ ใช่ไหม ก็ จบเรื่องแค่นั้นนะตอนนี้เราก็จะต้องมา ขึ้นเรื่องใหม่กันอีกหน่อยก็ได้นะ ต่อไป ว่าด้วยเรื่องอัลอัมรุนะอัลอัมรุนะตะรีฟุฮูคำนิยามของคำว่าอามัรอัลอัมรุนะกอลุนยะตะซัมมะนุตะละบุลฟิอลีอะลาวะจิลิสติลาอินะก็คือ คำว่าอามัรเราแปลว่าอะไรการใช้ นะคำว่าใช้หมายถึงเป็นคำพูดที่รวมไว้ด้วยซึ่งการใช้ให้กระทำ อาลาวะชิลิสยละทางด้านผู้ที่มีอะไร อำนาจเหนือกว่า แต่ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรถ้าอะไรคนที่สูงกว่าใช้คนที่ต่ำกว่าเรียกว่าใช้ถ้าคนที่ อะไรต่ำกว่าไปใช้คนที่สูงกว่าเรียกว่าขอหรือขอร้อง นะ ทีนี้ อามัดนี่มันก็คืออะไรใช้ให้ทำตรงกันข้ามกันนั้นนะฮีก็คืออะไรใช้ให้หยุดใช้ให้ทิ้ง นะ มิสลูตัวอย่างเช่นไรอากีมุสตอนนี้อามัรเนี่ยนะมันก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน อามัรลิลวูญูบหมายถึงว่าคำสั่งใช้นั้นนะวาญิบต้องกระทำเลย นะไอ้วาญิบนั้นมันก็มีหลายรูปแบบอีกเช่นเดียวกันอัลตรอคีนะวาญิบแบบล่าไปก็ได้หรือวาญิบอัลเฟาทันทีเลยก็มีหลายรูปแบบอีกนะซึ่งเราก็ต้องไปลงรายละเอียดในวิชานั้นแหละนะเช่นกับอากีมุสศอลาจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดวาตุซะกาและจงออกซะกาตนะวะคอรยะบิฮีบิกอลีนาอัลกอลุอิชาเราะห์นั้นอิชาเราะห์นี่ไม่เรียกว่าอามัรนะ อิชาเราะห์คือการแสดงนะคือการ ชี้ นะฟะลายุซัมมาอัมรอนนะ ไม่เรียกว่าอามัรวะอินอาฟาดัตมะนาฮูถึงแม้ว่าความหมายของมันนั้นก็มีอะไรมีความหมายถึงการอะไรใช้นั่นแหละแต่ว่าในวิชานี้ไม่เรียกอามัรนะ แต่นี้ถ้าหากว่าเราจะถืออย่างนี้ในอิชาเราะห์คือไฟแดงไฟเขียวไฟอะไรนั่นก็อิชาเราะห์เหมือนกันนะโอ้ย เรียนอุซูลฟิกมาบอกว่าอิชาเราะห์คือไฟแดงนี่ไม่ใช่อามัรมาไม่ใช่อามัรมา ใช้เราหยุดนะมา ไปนี้เราก็แล่นผ่านไปเลยอันนี้ไม่ใช่นะอันนั้นมัน ข้างนอกในวิชาอุซูลฟิกนี่นะ จริงอยู่ ในด้านไหนความหมายของมันนั่นมันก็ใช้นั่นแหละ แต่ว่าในวิชานี้เขาไม่เรียกว่าอามัร วะคอรยะบิกอลีนะตอลันฟิอลีก็คืออันนะฮิวนะตอลบุนนะฮิว นะก็คือเป็นเรื่องนะฮีตอลฟิใช้ให้ทำก็คือใช้เป็นอามัรใช้ให้ทิ้งก็คืออะไรเป็นนะฮีลิอันนะฮูลิอันนะฮยนะนะตอลบุตตัรกีคือใช้ให้ทิ้งวัลมุรอดุบิลฟิอลีเป้าหมายของการที่ว่าฟิอลีคืออะไรก็อีญาตก็คือให้มีขึ้น ทำให้มีขึ้น ฟายัสมาลูอัลกอลูอัลมะมูรุบิฮีดังนั้นจึงครอบคลุมคำพูดในสิ่งซึ่งที่อะไรถูกใช้ด้วยกับสิ่งนั้น วะคอริยะบิกอลีนะอาลาวะชิลิสยาละนะ คอริยะคือคัดออกก็อิลติมาส อินติมาสนี่หมายถึงเรียบเคียงคนระดับเราเท่าๆกันนะเช่นกับเราบอกว่าอะไร ขอแรงหรือวานไปทำนู่นทำนี่หน่อยอันนี้ไม่อยู่ในเรียกว่าอามัร แต่ความหมายมันก็ใช้นั่นแหละแต่ว่า ในหลักวิชาการแล้วไม่เรียกอามัรอัดดุอาเช่นเดียวกันอันนี้ก็ดุอานี่ก็เหมือนกันจริงๆแล้วมันก็ใช้แต่เขาไม่เรียกว่าอะไรอามัร นะก็คือใช้ให้ผู้ได้ผู้ที่มี ผู้ที่สูงกว่านี่นะให้ อะไรให้เราอย่างนั้นให้เราอย่างนี้ขอให้เขานู่นให้นี้ก็ขอให้เขาให้เราเนี่ยก็คือใช้ให้เขาให้เรานั่นแหละนะแต่ว่ามันมีชื่อมันต่างเรียกว่าดุอา วะกอยริฮิมาและนอกเหนือจากทั้งสองที่กล่าวมาแล้วนี้มิมมายุสตาฟาดูมินซีกะติลอัมรีบิลกอรอเอ็น นะ แล้วก็นอกเหนือจากสองคำนี้ซึ่งที่มี ยุสตาฟาดก็คือก่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของซีกออามัรนะรูปคำของอามัรบิลกอรอเอ็นด้วยกับสภาพแวดล้อม หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าตามสภาพแวดล้อมเนี่ยนะมันบอกถึงการอะไร การใช้แต่ไม่ได้อยู่ในรูปของ ที่ได้วชิลิสยาละต่างๆเหล่านี้ มันเขาก็ไม่เรียกว่าเป็นอะไรเป็นอามัรเหมือนกัน นะ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะต่อไปก็คือเซียกุลอัมรีรูปคำสั่งที่ว่าคำสั่งใช้เนี่ยนะ มันก็มีอะไรบ้างเอาไว้ทีหลังวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา